เปิดคลิปที่นี่ครับหาดจอมเทียน1วันจอมเทียน1วันเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำอะไรกันบ้างครับพวกเรา3คนพ่อแม่ลูกแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยมาถึงแล้วสิ่งที่ได้รับการต้อนรับก็คือการมานั่งเปลชิลๆตามสไตล์ที่ว่ามาทะเล พัทยาก็มานั่งเปลนะครับแล้วก็ตอนนี้มีพี่น้องหาบของมาขายเราเปิดหัวด้วย ปูนึ่งเอ้าพอใจไป ปูนึ่งโชว์ skill หน่อย นี่300 บาท ประมาณกี่ตัวพอใจ3นะ3ตัว นี่อ่ะ ลองดูเขาบอกว่าสดๆนิ่มๆสดๆเด็ดๆเลย เป็นปูม้านึ่งขาวจั๊วร้อนไหม ไม่ร้อนเท่าไหร่อ่ะอ้าวไปโซโล่ หลังจากนั้นเราก็สั่งอะไรนะนี่ยำไข่แมงดา ชุดเล็ก พี่เขากำลังทำให้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายำไข่แมงดาเป็นเช่นไรเราลมดีมาก เดี๋ยวทริปวันนี้เนี่ยเรานอกจากที่จะมานั่งชิลที่เปลทานอาหารทะเลแล้วเราก็จะเล่นว่าวด้วยเป็น ชิลเปลนอนเลเล่นว่าวครับ ว้าบดูลม ว่าวขึ้นแน่นอนวันนี้ นะจ๊ะ เดี๋ยวกินปูก่อน ไปลุย มาเลี้ยวเท่าไหร่นะพี่150เอา180มาอีก30
ถ้าไข่แมงดาจะแพง
โทษทีจ้ะโทษที
หอยนางรม150จ้ะ
นี่ครับ180ครับ ยำไข่แมงดา180อุ้ยเต็มพื้น
ใส่ฝีมิ่งก็มีนะคะ
ดี อร่อย ไข่แมงดา <laughs> มันอร่อยดีครับ180 บาท ไม่พอใจดีนะ แม่อร่อยไหม โอเค ต้องบอกว่านี่คือฟีลลิ่งแบบว่า ดีมากนะครับ180 บาทนี่โคตรเด็ดเลย
สาหร่ายไหมคะพี่คนสวย
มาแล้วสาหร่ายมาแล้วโอ้พี่คนสวยด้วย
อุดหนุนหน่อยนะคะพี่กรอบๆเลย
3 อัน 100
ได้
อันนี้ตอน
พี่เป็นดาว TikTok เหรอ
โอ้ไม่ดาวไม่ดาวไม่ดาว ครับ เรียบร้อย3 ถุง 100เสน่ห์ของพัทยาเสน่ห์ของทะเลพัทยาบางแสนและประมาณเนี้ยนั่งเต็นท์แล้วก็จะมีคน เอาของมาขายเรา วันนี้ผมก็ซื้อมันยังไม่หยุดเลยเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยตั้งแต่ปูม้านึ่ง
เป็นเอากบายอม
แล้วก็ยำไข่แมงดาแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
สาหร่าย
สาหร่าย 3 ห่อ 100ปลาหวาน
ปลาหวาน
ก็มีเสน่ห์ครับเดี๋ยวก็
ได้ไหม
ที่สั่งไว้ก็ยังไม่มานะอุ้ยเละหมดแล้วปู
ป๊าป๊ากินเลย
เดี๋ยวรอไฮไลท์คืออะไรบ้างเดี๋ยวกินอิ่มเสร็จผมจะนวด นี่มาแล้ว มีทีมนวดมาแล้ว กิจกรรมมันจะทำให้แบบเต็มที่นะ มือทำได้ทำหมดเลย
ได้ไหมคะ
กินก่อนนี่ กุ้ง40
เป็นน่องไก่ก็มีนะเป็นปลาไข่
จ้า อ่ะ กุ้งทอด
ถ้าเอาอีกก็จ่ายแค่60อีก2 อัน
รู้กัน
เออถ้าไอ้นั่นก็เรียกนะ
นี่เห็นไหม 3 อัน 100นะนี่พี่เขาให้นะ 5 อันเดียว40ไปก่อนแต่ถ้าซื้ออีก2
ค่ะโอเคจ้ะ
อันน่ะ เอาแค่60ลดให้อีกนี่ กุ้งทอด มีหมื่นหมดหมื่นนะดูแล้ว
อะไรนะ
เฮ้ยอย่าไปดิบตรงนั้นมันจะเห็นได้ยินอะไรแล้ว
ฮัลโหล <laughs> ก็มันเสียวเสื้อตกไง
อ้าว3 2 1กับข้าวที่สั่งมาแล้ว
อะไรนะ ก็มีหอยแครง
พูดใหม่แต่กับข้าวที่สั่งมาแล้วจ้า
ก็กับข้าวที่สั่งมา <laughs> เอาใหม่
ไป
กับข้าวที่สั่งแล้ว กับข้าวที่สั่งมาแล้ว นี่มีหอยแครง น่ากินมากดู
โอ้น่ากินจริงหอยแครง
แล้วก็มีกุ้ง
กุ้งอันนี้กุ้งอะไร
กุ้งกุ้งอะไรกุ้งเผาเผา
กุ้งย่าง ย่างกุ้ง
อันนั้นพม่าอันนี้กุ้งเผา
กุ้งอะไร กุ้งเผา
นี่ ปลาหมึก
ไหนดูดิปลาหมึกย่างเหรอ
ใช่
ว้าวทีเด็ดเลยมาแล้ว3 อย่างใช่ไหม
ใช่
แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีให้ไหม
นี่สามอัน
แซ่บๆเลยไหนดูดิหมดแซ่บๆเลยว้าว
เอาไป
ไปพร้อมลุยดิ
ไป
กินได้เลยไหม
กินเถอะ
อ่ะลุย เฮ้ยผมว่าปลาหมึกมันเด็ดเลยนะเด็ดเลยนะเนี่ย แต่มันเย็นเร็วไปหน่อย ลมมันแรงอะนะ จิ้มซีฟู้ดก่อน
เคยสอบวันแรกวันที่14
อร่อยดีแต่มันเย็นเร็วเพราะว่าลมมันแรง ปลาหมึกย่าง อร่อยอ่ะ เศษกุ้งมาเข้าเฟรมด้วย
อ้าวก็ตอนแรกไว้ตรงนี้
อร่อย อ่ะมาหอย เนี่ย หอยแครง ปกติกินในนี่แบบเผาที่บ้านอ่ะแต่ว่าวันนี้เอาแบบลวก แดงๆเลย มา ทิม ปึ๊บ หอยแครงเผามันจะเนื้อมันจะหายมันตัวเล็กแต่ว่ามัน ที่บ้านชอบแบบนั้นนะ วันนี้เอาลวกนะ ได้ที่น้ำจิ้มแหละ แต่อันนี้กุ้งเนี่ย กุ้งสีมันจะซีดๆหน่อยนี่กินไปลูกสาวกินไปครึ่งนึงนะ ตัวไม่ใหญ่นะสีมันจะซีดๆหน่อยนะ ก็กินแก้ขัดไปก่อนนะพอได้นะ อันนี้อาจจะไม่ได้เฟี้ยวหน่อยบ้านผมเท่าไหร่นะแต่ก็พอทานได้ โอเค กินต่อ วิวดี ทะเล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 อร่อยไหมพระใจ
มี ID ไลน์มีหน้าร้าน ขอบคุณนะคะ
เราให้เหลือเท่าไหร่นะ
240 ค่ะ
โอเค
ค่ะ
รอบสองครับ
ค่ะ
กุ้งอบ
เกลือ
อ่ะเกลือกินกันต่อไป โชว์กุ้งอบเกลือสักตัวนึงสิ นี่เกือบถ่ายไม่ทันนะเนี่ยอันนี้เป็นกุ้งอบเกลือไม่ใช่กุ้งเผานะล็อตแรกทานกุ้งเผาแล้วพี่เนี่ยเจ้าเมื่อสักครู่นี้ที่ถ่ายดูเนี่ยเขา ขายปลาหมึกย่างเอ้ยไม่ใช่ขายอะไรนะ ขายอะไรก่อนหน้านี้นะสดๆอะอะไรอะ
ปู
ปูม้านึ่งแกเลยวนมาขายอีกรอบหนึ่งแกลดให้จาก25เหลือ24สดไหมสดอ่ะพอใจสดไหม ฮะ สดไหม โอเค กินกันต่อ ปวดฉี่ในงานนี้เป็นปกติฮะเที่ยวตามพัทยาบางแสนชลบุรีนู่นนี่นั่นเนี่ยนั่งเต็นท์ก็ต้องไปฉี่แล้วก็ต้องเตรียมตังค์ สมัยก่อนนะ5 บาทตอนนี้เขาบอกว่า10 บาทเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการเข้าห้องน้ำของผมกันไป อ่ะยังไม่อิ่มอีกเหรอ ไป เขาบอกเดินตรงไปข้ามถนนไปทางเซเว่นนู้น อีกประมาณ30 เมตร ขวาปลอดภัยซ้ายปลอดภัยไป โอเคเดี๋ยวเจอกันหน้าห้องน้ำเลยโหบรรยากาศโคตรดีครับแดดกำลังดีเลย เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกัน ตอนนี้เราอยู่ที่จอมเทียนนะครับ จอมเทียนพัทยา เวลามาเที่ยวพัทยาพวกนี้ก็จะมีพวกร้าน ขาย ห่วงยางเนี่ย ปกติถึงเซเว่นแล้ว ก็บอกเลยเซเว่นเป็นนิดหนึ่ง ไปเข้าห้องน้ำกัน ตัววิวโคตรดีเลย ร้านขายของอะไรเต็มไปหมดเลยนะ ระหว่างที่นั่งเพื่อนๆเห็นไปแล้วโหของกินเพียบ นี่ ถึงแล้ว ทางเข้าสุขา นี่สุขา โอ้ยทางเข้าอย่างเล็ก เนี่ย โอ้โหโคตรว้าว แคบจัดอะ10 บาทนี่ ห้องสุขาครับ ไปเลยนะ ไปกันต่อ10 บาทครับเมื่อสักครู่นี้ โห แคบจัด ถึงแล้วโอเคครับเดี๋ยวขากลับมา เสร็จแล้วหู แคบได้ที่ครับเนี่ยดู เฟี้ยวๆเลย ดูดิว่าจะสวนได้ไหมเนี่ย มาโห ต้องแอบด้วย ได้เลยครับไป ต้องมี หลบสักนิดนึงนะครับไม่งั้นไม่รอด10 บาทครับสำหรับสุขานี่ เรียบร้อยคอนเทนต์ดีๆนี่มีที่ล้างเท้าให้ด้วยนะเผื่อใครเล่นน้ำมาแล้วก็ ต้องล้างทรายออกก่อนอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่กินของเราครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จอมเทียนนะครับ พัทยา ชมวิวหน่อย ตามหาคนนวด ว่าจะมีคนนวดให้เราไหม อยากได้แม่ค้านวดจัง พาเพื่อนๆดูบรรยากาศ หาดจอมเทียนหน่อยนะครับ แสงแดดกำลังดีเลย นะฮะนี่ ไฮไลท์ก็ต้องมีเต็นท์เนี่ยนะ ใครก็รู้กันหมดแล้วแหละ รู้อีก เดี๋ยวแดดร่มกว่านี้หน่อยผมจะเอาว่าวขึ้นสักหน่อย จะได้บรรยากาศนะครับ แสงดีจริงๆ สุดๆไปเลย one day trip ครับ นี่ กิจกรรมผมเนี่ยต้องมี นอนเปล เล่นว่าวแล้วก็นวด แต่นวดยังไม่เข้าเลยหาไม่เจอเลย กำลังหาเจ้าหน้าที่นวดอยู่ว่า มีใครจะมานวดเราที่เต็นท์ไหมนะครับ โอเค แต่ฉี่ทีนี่เดินไกลนะดูฮะ ไปเดี๋ยวเราว้าไปที่เต็นท์เลยแล้วกันแสงกำลังดีนี่ดูพระอาทิตย์ ย้อนแสงหน่อยโอ้ สุดยอดไปเลย โอเคครับ ลมดีครับ เอาว่าวมาเล่นก่อนตามคอนเซปต์ผมเนี่ยนอน กินเล่นว่าวแล้วก็นวด
ส่วนใหญ่มันจะกินมากกว่า
นวดไม่มีอะ นวดหาไม่เจออะเดี๋ยวผมจะต้อง test ลมนิดนึง จริงๆนี่เริ่มเข้าหน้านี่ละหน้าร้อนละเดี๋ยวลองหนึ่งตัวก่อน เดี๋ยวถ้าทำได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวลูกสาวผมเนี่ยเขาจะไปช่วยด้วย ฮะ <laughs> เราจะเอาว่าวขึ้นแบบแน่นๆเลย ปักโป้งปักเป้าเนี่ยเอาให้กันให้ลืมล่ำไปหมดเลยดีไหม ดีไหม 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 ดีไหมโอเค อ่ะมาเสร็จละแป๊บนึงนะ โอเค ไปลองกันนะไปเทสกันนะ มา วีลมอย่างดีอ่ะ โอ้ยไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวใจเย็นนะทำไมมันไม่ได้วะ โอ้โห อันนี้ว่าวหรืออะไรเนี่ย <laughs> ไอ้ใช่เหรอ stop <laughs> เดี๋ยว ใช่เหรอ มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ยมันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันคืออย่างนะ ผูกอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ Stop เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมานะรอแป๊บนึงนะ เฮ้ย ตัวที่สอง อุ้ยตายแล้ว กี้มันอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผูกซุงก่อนนะครับ จะเอามาเช็คลมจะเสียฟอร์มหมดเลย เดี๋ยวนะ ฟับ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  กี่พี่ก็เดินผ่านขำกากเลย นอนสลึมสลืออยู่ที่เปลนะฮะ หวังว่าจะได้คนมานวดให้สักหน่อย ไม่ได้ ก็เลย เล่นว่าวดีกว่า ไปกันต่อครับ หาตัวนี้ไม่ได้ขายกินหน้าเขาแน่เลย อ่ะมา ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยอีอย่าเพิ่ง ลมมันแรงไปปะวะ โอ้โห โอ้ โหโอ้โหโอ้โห ไม่ได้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 เดี๋ยวเอาลงไม่ได้ เฮ้ย ใช่ใช่ คือจุฬาแม่งไม่เหมาะจุฬาแม่งไม่เหมาะกับลมประมาณนี้นะ เปลี่ยนนะเดี๋ยวเปลี่ยนสายพันธุ์นะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนเลยดีกว่าปึ๊บไป เข้าไปพักก่อน จุฬาแม่งไม่ได้จริงๆเอาใหม่เอาใหม่ โอเค จุฬามันไม่เหมาะเอาปักเป้าก็ได้วะไป ลมมาทางไหนเนี่ย ลมมาทางไหนเนี่ย ลมมาทางไหนเนี่ยอุ้ยลมแปรปรวน อ๋อถ้าเป็นไอ้นี้หมูหมูนะ อย่างอันนี้ยังไงก็ขึ้นใช่ป่ะ แต่ผมมีตัวใหญ่กว่านี้ผมไม่กล้าเล่นไง อ่ะให้รู้ว่าเรามาแล้วเราก็ต้องเล่นว่าวโชว์นิดนึง ตามสไตล์ของเรา นะจ๊ะ โอเค แดดเปรี้ยงๆเลย ถ้าแม่อยากพักแม่พักได้เลยนะจ๊ะเพราะตอนนี้ป้าขึ้นว่าวสำเร็จแล้วนะจ๊ะยูฮู โอเคตามนี้ เดี๋ยวเจอกัน มีเครื่องบินด้วยเนาะ เป็นเครื่องบินเล็กหรือไงสักอย่างแน่ นั่งเหมือนเย็นเลยอ่ะ บรรยากาศเหมือนเย็นเลย แต่ก็ไม่ร้อน ทาครีมมาไม่ต้องกลัวดำ ดำแน่นอน มา ว้าว ได้เกือบครบแล้วเนี่ยยังไม่ได้นวดสงสัยจะไม่ได้นวดครับไม่เป็นไรก็หนึ่งวันแบบง่ายๆนะกินอาหารนอนเปเล่นว่าว ขับรถเล่นไปทั่วชีวิตก็เพลิดเพลินประมาณนี้ครับ สบายๆเนาะ โอเคครับ
ครับร้อนๆครับ แก้วหนึ่งแก้ว25 บาทครับ
เอาแก้วหนึ่งครับ
ครับพี่เลือกเลยเลยครับแก้วไหนดี
มาหยิบเลย
ร้อนๆครับมีนมเพิ่มนะครับถ้าชอบหวานมากก็เติมได้แต่ชิมดูก่อนครับ
อ๋อไม่เอาครับได้ครับจ่ายกันได้ครับ
25 บาท
ชุบ25 บาท ชิมกัน
ขอบคุณมากครับ
ได้
ขอบคุณนะครับ
อร่อย
หวานๆครับข้าวโพดคุณเลยครับ
กินทั้งวันเนี่ย เก็บเบ้ากันครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แค่นี้เลยเหรอครับ
ค่ะเอาอย่างนี้เลยนั่งอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เลย
ได้นวดแล้ว เอานี่ข้าวโพดมาอีกแล้วอีกแล้ว
เจ้าเดียวกันนั่นแหละ
เอาสักอันหนึ่งก็ได้ อร่อยอร่อย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ต้องทานร้อนๆครับพวกที่ปล่อยเย็นๆไม่อร่อย
เพิ่ม อร่อยถูกใจเอาเพิ่มครับ
ขอบคุณมากครับ
ใช่แล้ว <laughs> จัดข้าวโพดไปแล้ว
จะเดินมางี้ก็ไงอยู่ตรงนู้นตรงนี้
ดีจัง ดีเลยอ่ะ นี่รอมาตั้งแต่มาไม่มีพี่เพิ่งเดินมาคนแรกเลยเนี่ย
หมอเขาก็มีทั่วค่ะแต่มันเป็นบางทีไงเขาก็ติดแขก
ลูกค้าเยอะ
ถ้าลองไม่มีคนก็จะเดินกันแต่อันนี้มาจากข้างในนู้น
ครับ
ทีก็จะเลาะถามแขกไม่มีก็จะกลับบ้านเอา พอดีหลานออกมาเหมือนกัน
ได้ ตอนแรกว่าจะนอนนวดเลยแต่วันนี้นัดลูกไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ แม่มีเศษไหม10 บาท ขอบคุณครับ ครับ สบายเลยพี่เขาไปแล้ว เพลิดเพลินจริงๆเขาครึ่งชั่วโมง200คอบ่าไหล่หรือว่าอาจจะเป็นนวดฝ่าเท้าอะไรนวดเท้าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอดีนัดลูกสาวว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินทาง ไปห้างกันต่อก็เลยเอา ป้าลดให้150ครึ่งชั่วโมง ได้ครบภารกิจครับ แถมได้เห็นแสงพระอาทิตย์ ยามเย็น สวยๆด้วยเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
เดินทางไกล ไปหาความสุข ท่องเที่ยวตามใจไม่ต้องคำนึง พักผ่อนหย่อนใจ กางเต็นท์กัน
แสงดีจัดสงสัยต้องปิดทริปที่นี่แหละ โอ้ยดูดิ อาจารย์ เราปิดทริปที่นี่เลยเราไม่พาเพื่อนๆไปเดินห้างหรอกเอาไปว่าเราสนุก1วันกันที่นี่นะครับ หาดจอมเทียนพัทยานะ โหของกินเยอะแยะมากมายนวดเนิร์ดอะไรสุขกายสบายใจครับแล้วเจอกัน อาทิตย์ลงด้วย เจอกันครับ
มอเตอร์ไซค์เร่งสู่ความฝันเที่ยวทุกที่ไม่ว่าเหนือใต้ภูเขาทะเลทุกที่ไปได้สายหมอกปกคลุมพาใจเราไปเที่ยวกันเถอะไม่ต้องคิดอะไรเที่ยวหาให้สุด ใช้ชีวิตให้มัน ออกไปหาความฝันใต้ฟ้าสายหมอก นั่นก็เพื่อน เหนือฟ้ายังมี โลกทั้งใบรอเราออกไปที่